สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox และตอนนี้เราก็กำลังหา map ให้ท่านผู้ชมอยู่ เอา map นี้ดีกว่าท่านผู้ชมเอาไหม
น่ากลัว สู้ผัว
เราจะมี No ตอนไม่อยากมีปืนนี้ แต่ก่อนตอนมีปืนหลายปืนมาก มา เอามาหมูดิเอานี่ไปเอานี่ไปกิน
ใช่
ใช่ครับ เราฆ่าเจ้าพูได้ นี่จะเป็นเจ้าพูที่โดนสารพิษ เราฆ่าเจ้าพูได้ไป2ตัวแล้ว เอ้ยตัวนั้นอีกตัว
ไม่ทำให้เดิน
มันวิ่งเร็วหมดทุกตัวครับพ่อ เอาท่านผู้ชมได้3ตัวเลยนะเฮ้ยตัวนี้ตัวที่4เอานี่ไปเอานี่ไป ได้ตัวที่4แล้ว ต่อไปก็ตัวที่5ขอเล็งด้วยได้ไหมเนี่ย นี่เจอแล้วตัวหนึ่ง มาเพื่อ ไอ้เจ้าพู ได้แล้วเป็น4ตัวเอง โอ้โอ้ปูมีกล้าม ครับพ่ออย่าเพิ่งไปพ่ออย่าเพิ่งพูดทำไมแอะตายฟรี ได้ค่ะจะพูดแค่4ตัวเอง
ภาษา ก็
ไอ้มีห้องสีแดงตรงนั้นคืออะไร ให้ผู้ชมเห็นไหม ห้องสีแดงตรงโน้นอ่ะ เฮ้ยเจ้าภู โอ้ที่ปืน ลูกซอง ช็อตกัน ได้มา5ตัวแล้ว ได้เวลาบูชายันเรียกภูคำสาป เอาเป็นไรอะ น้ำอันนี้ก็ไหลไม่หยุด เอาช็อตกันไปกิน ลดเป็น7โอ้โหได้เป็น6กระสุนไม่รู้เหลือกี่นัด โอ้ยิงอย่างนี้ก็ได้ ยิงกระแพงสิ โอ้เป็นรู ไอ้ผู้ ตามมีช็อตกันตัวแล้ว เขา
ได้เจ็บ
มาอยู่แถวๆมันอยู่แถวๆมันมีขากับมีกล้ามด้วย
ไม่มี
อาตมว่าตำคนวิ่งหนี เอ้ยตายแอะ
ทำไมวิ่งเร็วจัง
เออมันวิ่งเร็วอ่ะ ยิงเพื่อนแทนได้ไหมเนี่ยมันไส้เพื่อน
เพื่อนไม่ช่วย
เออเพื่อนไม่ช่วย แล้วไม่ตามเอามาด้วยเอามีเพื่อนโดนประตูหนีบตาย มันไส้เพื่อนมา
รู้จักหมันไส้ได้ยังไง แค่
อ้าว เราไอ้ส้ม เออตายเจ็บตัว เอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ ตาขาวฮีโร่บายฮีโร่บาย ยิงเร็วๆหน่อยดิเร็วๆหน่อยดิ โอ้ยทำไมตำวิ่งชัยกัน เอาปืนนี่ไปกิน เพื่อนของเพื่อน เมื่อไหร่เลือดมันจะหมดเนี่ย
เออตอนนี้แข็งแรง
โอ้ยตอนได้แค่7ตัวเองปะโถ
ต้องไปฟาร์มหาปืนที่ แรงๆป่ะ
มันไม่ได้ฟาร์มหาปืนนะมันต้องฆ่าเจ้าภูให้หมดถึงเราจะได้ปืนมา ถึงก็โดน เม็ดเลยโอเคได้แล้ว7 8ตัว ต่อไปก็9ตัว ที่9มาดีมาดีมาดี ไอ้ภูยักษ์ ช่วยกันเพื่อนช่วยกัน มาแล้วช่วยกันช่วยกันได้8ตัวแล้วเพื่อนระวัง โอ้ได้ AK ได้ AR หรือว่า AK ไม่รู้ แต่มันเป็นเขียนเป็น AR เออดูพ่อดูก่อน เอ้ย
ปืนมันก็จะมาไล่พี่
จริงเหรอ ต้องช่วยเพื่อน มันจะไล่ตอมแทนเพื่อนแล้วเนี่ย
มันจะไล่
มันมีตัวสีแดงเป็นลูกน้องมันเนี่ย เอานี่ไปกิน
เพื่อนวิ่งหนี
เอาก็เพื่อนต้องวิ่งอ่ะเพราะมันโหดไง
เฮ้ยตุยแล้ว
โอ้ว้าว ท่านผู้ชม เราจะต้องมาฆ่าเจ้าภูให้หมด ตอนนี้เราเหลือ เรา ไม่ได้ช่วยเพื่อน แต่เพื่อนช่วยตอมก่อน มาเฮ้ยไอตัวนี้
เรียน
ร้องไห้ ไม่มันไม่ได้ร้องไห้ มันเป็นตุ๊กตาภู แต่เอามาใส่ในตัวภู อันนี้ไปกิน เออ ตาย
เพื่อนช่วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยภู มีภูตรงนั้นอ่ะ <coughs> อ๋อนึกว่าไอ้ภูคำสาป วายวาย มันกัดตอนแล้วมันก็เคี้ยวจิบ ออกมา แกออกมาไม่ได้ แกกลับแน่ โหได้ปืน โหยิง
SMG
SMG ใช่ไหม
ใช่
มาใส่เพื่อนยิง
ไม่ออกเลย
เพื่อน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 อันนึง เออ เอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย ได้มา11แล้ว อ่า
ปืนอยู่
ตาย ที่จริงอะตอมก็มีปืนที่โหดมาก แต่นี้เป็น iPad ใหม่ไง ก็เลยแบบอันนี้ ก็เลยไม่มีแล้ว มันก็เลยแบบต้องเริ่มตัวใหม่เหมือนเฮ้ย เปิดดิ เปิดดิ ปิดทำไม เอา เออ ดี ไหนไหนไหน ไม่อันนี้เป็นเพื่อน อันนี้เพื่อน พ่อดูก่อน ถ้าเป็นภูมีขา มีแขนแบบอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีปืนก็แสดงว่าเป็นภู ถ้ามีก็แสดงว่าไม่ใช่ภู เฮ้ย แต่เมื่อไหร่เนี่ย มันใส่ยิงให้ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ทนไว้นะ เออ เพื่อนโดนกัดตูดนะพ่อ ต้องช่วยเพื่อน เพื่อนกัดตูด เอ้ย ไปไหน
ไม่สำเร็จ
โอ้เราได้ปืน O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  D ใช่ไหม ไม่น่าใช่ อ๋อ นี่ภู นี่ภูโดนหนักเลย นี่ตัวนี้โดนหนักเลย
สอง
เดี๋ยวตอมอันนี้ เดี๋ยวตอมให้พ่อดูภูคำสาปแต่ถ้าตอมจะให้พ่อดูภูคำสาปคือตอมต้องอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดกัน เฮ้ย ไอ้ภูตัวเนี้ย เออตาย อันนี้แค่แสงสีแดงนะไม่ใช่ภูตัวใส ใสสะอาด จะเฝ้าระวังให้เพื่อนด้วย ไม่ เอาไม่ใช่ ตัวมันจะเกิดแต่ละที่ มาเพื่อนเพื่อนได้มากี่ตัวแล้วเนี่ย กด เดี๋ยวค่อยมาดูภูปีศาจก็ได้ ไปจัดการภูตัวอื่นก่อน โอเคไหมท่านผู้ชม ไปเอ๊ะ นั่นน่ะ โอ้ย เราก็ยิงได้นะ ที่จริงมันมีซอสสองตัวเฮ้ยใครมีสัตว์ เฮ้ยภูเมเนียน เออตาย ได้ภูอีกตัว ใช่ ต้องฆ่ามันไป นี่ตาย ปืนไม้ แกโดนแน่ ไอ้เจ้าปู นี่ไป นี่ไป ไอ้ภู จะได้ปืนทั้งหมด ได้ เอ๊ะ ช่วยกันช่วยกันทุกคนช่วยกัน แม่ มันมาทำไมหาตรง ฆ่าตรง จะฆ่ามัน ปืนจริงไม่ค่อยแรง เออตาย Headshot มาไอเด็กตัวเนี้ยไอเด็กดื้อ ตาย Headshot แกตายแกตายแกตายแน่แกตายแน่ ท่านผู้ชมเราฆ่าปูไม่ได้สักตัวเลยได้แค่3ตัวเอง ใช่ไหมครับ ไม่มีอาจจะไม่ได้สักตัวเลยได้แค่13ตัวเอง
นี่
นี่ไงนี่ไงตัวสีฟ้านี่ ยังไม่ต้องช่วยนะได้อะ
เสียละ
ได้เป็นบูพู
เราต้องยิงทิ้ง
เอ้ย มาถ้าเพื่อนช่วยเราก็จะไม่ได้ปูแล้ว เออตาย ขึ้นสวรรค์ไปซะ เอา เก๋าเหรอเก๋าเหรอ ถ้าเก๋าก็เข้ามาดิเก๋าเหรอ
อะไรมันเก่ารู้จักปะ
เดี๋ยวจะเฮ้ยมันมาแล้วมั้งใช่ไหม อ๋อแค่ควันแค่ควัน เพื่อนเฮ้ย ไอคนนี้นี่ ไอปูตัวนี้นี่ ว้าวได้ปืน
ปืนกล
โอ้โหปืนกลปืนกล
ปืนกลอย่างแรง
เราไปหาไอ้ภูกล้ามตัวนั้นกัน ไปแก้แค้นที่มันทำมาตอมตาย นี่ไงเจอภูเขียว เพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษ ได้แล้วกรีนภู
ปืนกลนี่อย่างแรง
นี่ไงเจอแล้วไอ้ภูกล้าม ตาย
เอ๊ะทำไมเหลือตัวเล็กนิดเดียว
โห อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อ่ะมันก็ตัวเล็กปกติพ่อ ยิงประตูพัง
มา
ยิงประตูมันไม่พังอ่ะเอ้ยเพื่อน
เร็ว
เฮ้ย มันจะไปหาตอมเนี่ย ทำไมต้องเป็นตอมคนเดียวอ่ะ ตาย เอาทำไมมันไม่มีขึ้นนะ ตายอีกตัว16ตัวแล้ว10เอาทำไมมันค้างที่16
มันไม่ถึง
เพื่อนมาได้แล้ว17ตัว เพื่อนเปิดดีจะปิดทำไมเนี่ย อะไรของเพื่อน ช็อตกันเมื่อกี้ใช้ไม่ดี ตัวนี้ ตายไอ้ภูตัวนี้จริงๆเอ้ยวันนี้ใส่ตามด้วย ไอ้พ่อนี้เป็นห้องลับ เราก็จะเปิดประตูตัวนี้ นี่ห้องลับ ห้องลับเอ้ย อันนี้ไป ทำอะไรในนี้เนี่ยไอ้ภู เพื่อนไม่ต้องมาเลยเพื่อนไปชิวๆชิวๆไอ้เพื่อน ไอ้แถวเนี้ยมีคนมาเยอะเนี่ย อัตยาแคมป์สปอนภู
ใช่เหรอชื่อภู
ใช่มันชื่อภู มาดีจะโดนแคมป์สปอนไหม โดนแคมป์สปอน เฮ้ย ตาย อีภูตัวไหนอีกไหม ตัวนี้ ทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย มาเราจะแคมป์สปอนเด็กน้อย นั่นไงเจอพ่อ อ๋อไม่ใช่ภูคำสาปขอโทษขอโทษเอ้ยอะไรไม่กัดเนี่ยโอ้ยNo sorry no sorry มาดิไอ้ภูหน้าเหม็น ไอ้ภูคนจน ไอ้ภูตัวนั้นก็ยังไม่มาอีกโอ้ย ใครมันอะไรมันเคี้ยว ว้าวว้าวว้าว ว้าว เราจะไปหาภูกาบตัวนั้นกัน นั่นไง ได้เวลาแคมสปอนเด็กน้อย ตกลงไปซะ แคมสปอนเจพู ฉันจะเปิดประตูให้แกเอง ออกไปได้ตามสบาย โอ้ยนั่นไง ตายตายอีกตัว ตายไปแล้วอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ไอ้ผู้ตัวนี้มันยังไงเอาประตูล็อกเอาตอมออกไม่ได้พ่อเจอแล้วผู้คำสาปพ่อต้องเจอแล้ว นี่ตาแดงตาแดงแต่ที่จริงมันไม่ใช่แบบนี้นะ
มันชื่อชาโด ชาโดพู
มันไม่ใช่แบบนี้นะที่จริงอะ
อันนี้มันเป็นภูเงา
ใช่มันไม่ใช่พูนอ๋อนั่นไง นั่นไง เย้ ได้แซดพู
ชาโด
ร้องไห้เอ๊ะ
ภู ร้องไห้ภูเสียใจ
เสียใจร้องไห้
ภูเศร้า
นั่นไงนั่นแกเจอชาโดพู ชาโดพู โดนยิงแกโดน
ยิงแรง
แรงแต่ทำไมมันไม่ขึ้นให้เรา สงสัยมาก
ถึง20ต้องยิงให้ถึง20ครั้งก็จะเจอ
ได้เป็น19แล้วอะ ไม่ที่จริงอะมันเราได้เป็น20อะ แค่เป็น อันนี้พูเลยเนี่ย เข็มสปอนเข็มสปอน หยุด เพื่อนมันไม่ใช่ที่ของนาย แกตายพูไอ้พู แกต้องตาย
นั่น
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเป็นไรหรือเปล่าเพื่อนไม่ เอาจะตาย โอ้ อะไร เอ้ยนั่นไง ใช่ภูคำสาปไหม ไม่น่าใช่ ไม่ใช่จริงด้วย เอานี่ไปกิน ได้แล้ว B B ปืน DB ตายทีเดียวตาย Headshot
ลูกซองสองกระบอก
จริงเหรอ ลูกซองสองกระบอก ลูกซอง
ลูกซองดับเบิล
DB ตายทีเดียวตายเลยพ่อ ทีเดียวล่วงเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตกอยู่ในความอันตราย เพื่อนมาเร็ว เราต้องไปช่วยเพื่อนคนนั้นก่อนเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นตาย วิ่ง ไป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  ไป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 ท่านผู้ชมเราไปกัน โอ้ เกือบโดนแคมป์สปอน ตาย ตายไปแล้วตัว
เล่นปืนดีๆที่ไม่น่า
ใช่ดาวเบส35แต่ภูมันมาเยอะมาก เป็นพันตัวเลยพ่อ ว้าวเวล แกตายแกโดนสปอนแน่ ได้เวลาสปอนไอ้ภูตัวนั้นแก
ไม่ถึง 20สักที ตอนนี้เราฆ่าไป ฆ่าไปที่87 87ตัวแต่ว่าไอ้ตัวนั้นคือต้อง แค่
เฮ้ยพ่อนี่ไงนี่ไงไอ้ภูคำสาปเนี่ย ไอ้ตัวนี้นี่ที่มันหน้าที่มันตาโบตัวเนี้ยเนี่ย มัน พ่อเห็นไหมไอ้ตัว
เห็นแล้ว
แกตายแกตายแกตายนี่ไอ้ภูคำสาปนี่ โอ้โห
ลูกซองตัวสี
เอานี่ไปลูกสองพัดมา
แต่ปืนนี้ไม่แรง
อย่างน้อยก็ฆ่าปูได้
ไม่แรง
แต่เราต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ปืนใหม่
ปืนใหม่ก็เดี๋ยวมันก็ได้ปืนใหม่เรื่อยๆที่มันแรงๆพอจะได้
ใช่ใช่
ตัวรอด
เอาไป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 ท่านผู้ชมเฮ้ยภูคำสาปไอ้ภูคำสาป เออตายตาย เพื่ออยากโดนยิงปะ โดนยิงแน่ อันนี้ดูเท่กว่า ยิงใส่คนเนี่ยตายเลย
เท่แต่ไม่แรง
ใช่ ถูกต้อง โอ้มีภู เปิดประตูให้น้องก่อนเดี๋ยวน้องเสียใจ เพราะว่าน้องโดนขังไป แกออกไปได้เลยแฮ่แฮ่แฮ่ เฮ้ยเพื่อนมีปืนอันนี้เพื่อนมีปืนใหม่ ลองยิงอย่างนี้สิ ก็อย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปฆ่าภูก่อนได้เป็น95ตัว ได้แล้วก็ครบ20แล้วด้วย ตาย เฮดช็อต ไอ้ภู ตาขาว ภูแล้วบาย นั่นมันภูบาย โอ้วิ่งก็ไว เอาปืนนี้ไป นี่ไปกิน ทำไมแกไม่ร่วงเหมือนตัวนั้น โอ้โหนัดเดียวตาย เอาชาโดพูหน่อย เอา เพียนเอ้ย เอาไปเอานี้ไป ทีเดียวล่วง101ไม่ใช้ ลูกสองพัดมาแล้ว มัสตาร์ด ลูกศรมัสตาร์ด มีไหม เอาปืนกลกับ แต่มันแค่ damage 4
มันยิงสีนู่นมันแรงกว่าปืนไอ้นี่
แบบพัดมาสนะ
อืมพลาสมามันแรง
นึงนะ โหพัดมา อ๋อมัน20มัน20ไงแต่ตามองผิดเป็น200เพราะว่าแบบมันซับซ้อนกันไง เว้ย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลูกซองอันนี้เหมือนเดิม ลูกซอง AK แต่ต้องการ AK มันไม่ใช่ AK อ่ะเนี่ยมันเป็น AR โห อันนี้ก็ล่วงนะทีเดียวอ่ะ ทีเดียวล่วงเลย ยิง ตาย แต่ว่าปืนนั่นก็เอาปืนกล ฆ่าตัวพวกไอ้พวกตัวเล็กไอ้ตัวนี้ฆ่าตัวแบบตัวโหดๆหน่อยไอ้ตัวตาขาวส่วนไอ้ตัวคำสาปต้องเป็นตัวนี้อันนี้นะโอเคไหม ชาโดว์พูต้องอันนี้
อือฮึ
เราต้องเริ่มเดี๋ยว เราจะเริ่มจากปืนนี้ โอ้ตอนเจอภูปกตินี่ค่ะ ไอตัวนี้ตาขาว มอนสเตอร์ภู ตาย100 111เอ้ย110เออ110อ่ะ เอ้ย ตกใจหมดไอ้ภู ตายล่วง แล้วไอ้ปืนพัดมาไอ้ปืนลูกซองพัดมาเนี่ยเราจะใช้เป็นเราจะยิงชาโดว์ภูกับไอ้ภูคำสาปที่มัน หน้าตาแบบนั้นอะที่มันหน้าตาตาโบอ้าปากแบบนั้นอะ โอเคไหมท่านผู้ชม แต่อยากลองใช้นี้กับไอ้ตัวภูปกติอะ กว่าจะได้พัดมาพูไม่ใช่พัดมากับ ลูกซองพัดมา ตาย ทีเดียวร่วง
ปืนไม่แรง
ไอ้ปืนเนี่ย ว้าวเพื่อนโดนขังปิดประตู <laughs> เพื่อนออกไปได้ เอ้ย ตาย เดี๋ยวเตรียมพร้อมหมดนั่นไงเจอแล้วภูคำสาป ใช่ปะใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่แบบลองใช้ปืนนี้กับน้องอ่ะ ทีเดียวน้องก็ล่วงเลยนะ ท่านผู้ชมเราจะยิง ท่านผู้ชม ทุกท่านผู้ชมดูดูดูมา ที่แกโดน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  โดนเคสปอน พี่จำไว้ปืนเนี่ยมันแรงกว่าเนี่ย damage 35เลยนะทุกคนรู้ไหม35เดี๋ยวดี ทุกคนดู เฮ้ยอีตัวนี้ ตาย ทีเดียวร่วงเลยนะท่านผู้ชม ลงไปคุยกับร่างมะม่วง นั่นไงนั่นไง มากกัน ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน แค่นี้นะครับท่านผู้ชมบายบาย